โอ้โหครับ Daddy อันนี้คืออะไรครับ
ฮะ ฮะอันนี้คืออะไรล่ะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไปเอามาจากครัวครับอาม่าซื้อมาครับ
อาม่าซื้อมา โอ้โห เจอเด็กนะครับ ถามว่าพืชนะฮะอันนี้เนี่ยเรียกว่าอะไรนะครับ ก็จะพูดยากเหมือนกันนะครับวินสตันครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าฟักครับ
What? You said a bad word.
I said a what?
Bad word.
I said a bad word.
Don't say a bad word.
Don't say a bad word. อย่าพูดคำสบถ
Don't swear.
Don't swear คืออย่าสาบานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่สาบานครับ แต่แปลว่าสบถครับ
โอ้ยนะครับ ถูกต้องเลยนะครับคำว่า swear ก็จะแปลว่าสาบานก็ได้หรือจะแปลว่าพูดหยาบคายสบถนะครับ ไม่ใช่แต่วินสตัน you ต้องเข้าใจก่อนดีครับว่าไอเนี้ยภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าฟัก เออเข้าใจไหม Daddy didn't say a bad word ไม่ได้พูดคำหยาบคายเลยเข้าใจไหม
Daddy, and what is it called in English? Is it called fuck?
ฮะ No, it's not. You said a bad word. Don't say a bad word.
ไม่ใช่ครับ ผมพูดภาษาไทยครับ
อ๋อพูดภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แน่นะครับ และนี่ก็คือคำถามยอดฮิตติดชาร์ตนะครับ ใน FAQ ของเราวันนี้ก็คือ เวลาเราเจอศัพท์ที่เราอยากจะรู้เป็นภาษาอังกฤษ แต่เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องถามใครล่ะครับ
ก็ต้องถามอาจารย์คริสสิครับ
แต่อันเนี้ยอาจารย์คริสก็ไม่รู้ครับ
เป็นอาจารย์จริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเป็นอาจารย์จริงสิครับวินสตันแต่ว่าอาจารย์นะครับ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ I'm not a computer to know everything, right เนี่ยนะครับ so บางครั้งเนี่ยนะครับ อาจารย์อย่างเราหรือครูอย่างเรา ก็จะต้องพึ่งพาเนี่ยนะครับ อินเทอร์เน็ตหรือก็ Google นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกครับว่าเราจะต้องดู Google เมื่อไหร่ที่ Google ก็ไม่รู้
Hey, you said a bad word. Hey, you said a bad word.
ไม่ได้ bad word ครับมาพอพูดคำว่า Google ครับ Google นะครับป่ะถ้างั้นเนี่ยนะครับ เรามาลองหากันดีกว่านะครับว่าฟักเนี่ยนะครับผมหรือฟักเขียวเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับ เราเข้าไปเนี่ยนะครับที่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมวินสตันโอเคกับวิลเบิร์ตใช่ไหมไปที่ Google ใช่ไหมครับ แต่จะแนะนำนะครับว่า Google Translate บางครั้งก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าคำตอบที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมาดูนะฮะอ่ะไปลองดูซินะครับโอเคใส่นี่นะฮะนี่ฟักนะฮะฟักภาษาอังกฤษใช่ไหมปั๊บนะครับฟักภาษาอังกฤษฮะ hatch ไม่ใช่ครับนี่มัน hatch มันคือไข่มันฟักออกมาเป็นตัวครับคนละฟักปะโถเอ้ยนี่นะครับผมเราก็ต้องใส่พืชอาจจะต้องใส่ฟักนะฮะเป็นพืชใส่ฟักเป็นพืชเข้าไปปั๊บเนี่ยนะฮะโอเค ฮะ ฟักพืช hatch plants ไปกันใหญ่แล้ว hatch plants that's crazy ใช่ไหม
Yeah, that's crazy.
เดี๋ยวกันนะฮะ โอเคนะครับได้แล้วฟักเขียว ฟักเขียวนั่นเองเนี่ยนะครับ โอเค ฟักเขียวในวิกิพีเดียเขาจะพูดว่าไงเนี่ย ฟักเขียวเนี่ยนะครับ
Fuck what?
ฟักเขียว ใส่ฟักเขียวภาษาไทย
ฟักเขียว
<laughs> ฟักเขียวเนี่ยนะครับวินสตันมันบอกเลยครับ ชื่อวิทยาศาสตร์ Benincasa hispida เซ
Oh my.
<laughs> Benincasa hispida
Benincasa hispida.
but ในนี้นะครับมันเขียนคำว่าอะไร winter melon ใช่
Winter melon. แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ winter ครับ อากาศร้อนเหมือน summer เลยครับ
ใช่ครับ อากาศร้อนเหมือน summer เลยทีเดียวเนี่ยนะครับ แต่มันเป็นชื่อของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับ winter ว่ามันจะต้องเป็น winter อย่างเดียวใช่ไหม แต่ตอนนี้วิกิพีเดียบอก winter melon ใช่ไหมก็คือฟักเขียวใช่ไหม เราไปลองหาอันอื่นๆกันบ้างสิว่ามันจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับมีอีกหนึ่งเว็บนะฮะเขาบอกอะไรครับเว้น wax gourd ไหนลองพูดสิ
Wax gourd.
wax gourd ใช่ไหม a gourd นะฮะ G O U R D gourd ก็คือตระกูลฟักเนี่ยเหมือนกันใช่ไหม so มี winter melon มีนะครับมี gourd เนี่ยนะครับ
Wax gourd.
wax gourd หรือว่า gourd เนี่ยนะครับโอเคมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหมเนี่ยนะครับมีอะไรอีกไหม Daddy ไม่เห็นละดังนั้นเนี่ยนะครับว่า
Hey, I saw watermelon.
นั่นมันแตงโมเฮ้เฮ้นี่ winter melon ไม่ใช่ water melon water melon มันแตงโม ถ้าเป็น melon เฉยๆ ก็เป็นเหมือนไอ้แคนตาลูปสีเขียวๆ ที่อยู่กินครับป่ะ
อ๋อ
ครับ so Winston watermelon คือ
แตงโม
ดีมากเลยนั่นนะครับ แล้วถ้าฟักทองคือ
Pumpkin.
เออ ดีมากเลยใช่ไหม ส่วนเจ้าฟักเขียวนี้นะครับ น่าจะได้มาละสองชื่อเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ น่าจะได้คำว่า winter melon ใช่ไหม หรือ gourd นั่นเองนะครับ <laughs> โอ้ยดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็นี่ก็คือตัวอย่างนะครับว่าเวลาเราอยากจะรู้ภาษาอังกฤษนะครับ หลายๆ คนก็ชอบเขียนมาถามผม ซึ่งผมพูดตรงๆครับ เกินครึ่งของคำถามเนี่ยนะครับ น่าจะสามารถพอจะหาเองกันได้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ถาม ถามมาเถอะนะครับใน FAQ ถามมาแล้วเดี๋ยวจะตอบไปนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยคำถามที่คุณถามมา ผมก็จะต้องมาหาใน Google หรือว่าในอินเทอร์เน็ตในแหล่งอื่นๆ ดังนั้นอยากจะฝากไว้นะครับว่าเวลาอยากจะรู้ความหมายของอะไร จะหาอังกฤษเป็นไทยหรือไทยเป็นอังกฤษเนี่ยนะครับ ก็อย่าดูจาก Google Translate เพราะว่ามันอาจจะ translate ผิดก็ได้ อาจจะต้องดูหลายๆ แหล่งก็ดีเหมือนกันนั่นเองนะครับ
แล้วแกงจืดฟักเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าฟักซุปได้ไหมครับ
โอ้โหไม่ได้นะครับ ไม่ได้ แกงจืดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า clear soup เนี่ยนะครับ เพราะว่าคำว่าจืดเนี่ยถ้ามันจืดชืดเนี่ยนะครับ จืดชืดเนี่ย มันก็จะแปลว่า bland หรือ plain ใช่ไหม it's bland or it's plain แต่ถ้าไปบอก bland soup หรือ plain soup มันจะแปลว่าแกงที่มันจืดจืดไม่มีรสชาติ ดังนั้นพวกแกงจืดเขาเรียกว่า clear soup คือซุปมันใสแค่นั้นเองเข้าใจไหม ดังนั้นนะครับ Winston it's called clear soup with อะไร with gourd หรือ clear soup with winter melon
Clear soup with gourd.
นะครับผมนะฮะ so อย่าลืมนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ ในการทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษนะครับ หัดเป็นคนช่างสงสัยช่างสังเกต และหัดใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์แบบนี้เองครับ อย่าลืมนะครับ โทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์หรืออินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะมีอยู่ 2 สาย มีจะมีสายบันเทิงกับสายบรรเทา ถ้าวันๆนะครับมัวแต่ดูโทรศัพท์แล้วดูคอมพิวเตอร์แบบบันเทิงเอาฮาฮาสนุกมันอย่างเดียวก็จะได้แต่บันเทิง บางทีบันเทิงเยอะไปก็จะบรรลัยนะครับ แต่ถ้าเราดูนะครับและหาความรู้นะครับ จากอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียกันบ้างนะครับ ในเชิงของบรรเทาความรู้หรือบรรเทาอะไรบางอย่างเนี่ยหลายๆครั้งเราก็จะเกิดการบรรลุก็คือเกิดความรู้ทักษะใหม่ๆนั่นเองนะครับฮะ ไปไหนแล้วเนี่ยวิลเบิร์ต Where's Mr. Wilbert?
สงสัยไปกินแกงจืดฟักที่อาม่าทำครับ
โอ้ได้ครับผม แต่แฮ่อาม่าจะทำได้ไงในเมื่อฟักยังอยู่ตรงนี้ เอาฟักไปคืนอาม่าเขาก่อนปะโถเอ้ยอุ้ย และนี่ก็คือความท้าทายนะครับ ในการสอนให้ลูกของเราเป็นเด็กสองภาษา เพราะบางคำในภาษาหนึ่งเป็นคำสุภาพ แต่ในอีกภาษาหนึ่งดันเป็นคำหยาบเหมือนคำว่า fuck เนี่ยนะครับ
Daddy, you said a bad word.
Oh, I'm so sorry, I'm so sorry, I'm speaking Thai, not English. โอ้ย.